สระโพหรือว่าบ้านสระโพ เดี๋ยวมามามา โอ้ อู้เดี๋ยวค่อยมาถ่ายออกมาถ่ายเดี๋ยวค่อยออกมาถ่าย สวนลุงสุบรรณสวนลุงสุบรรณ
ครับของเก้าแล้วก็ ไปกินข้าวกับนั่นแหละกับแม่มือกับเธอด้วยกับรุ่นน้อง พอดีนัดกันกินข้าววันนี้ เลยนะ
ยังไม่ทันไรเลยซื้อสี่กิโลแล้ว
หวานจนอร่อยทั้งสองอย่างเลย
ไหนไหนมาชิม
มาเข้ามามาหยิบเอาเพราะว่าจะไม่หวง
ถ้าเป็นปลา
นั่นแหละเดี๋ยวเอาผสมกันนะ
จะบอกให้ชิมเลย
ไปชิมสองอย่าง
ใช่สองสีอร่อยทั้งสองสี
พันอะไรสีสีสีแดง
เดียวกันครับอะไรบาฮีบอก
โอ้เขามาเอง
บาฮีใช่ไหมครับ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะสีแดง
บาฮีบาฮีแดงบาฮีเหลือง
ถ้าสีเหลืองก็ใบฮีเหลือง
แต่ถ้าตัวนู้นอะไรครับ
ดาหาร
ดาฮาตัวนั้นแพงแต่อร่อยมาก
อันนี้ดาดาฮา ดาฮาน
ครับอร่อยมากชิมเลยครับ ชิมเสร็จชิมเสร็จรู้ว่าต้องซื้อแน่นอนถ้าไม่ได้ชิมจะไม่ซื้อ
เขาบอกให้เปิดดิไม่ได้เปิดไทย เอาบรรยากาศไปกันซื้อๆดอก อันนี้เขายังไม่เปิดนะครับแล้วเปิดวันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็มาชมก่อนเขายังไม่เปิดดูลูก เดี๋ยวลองแอบถ่ายดูก่อนโอ้นู่นครับสีเหลืองนะครับ ใบหีเหลือง กินไปด้วยถ่ายไปด้วย ไหนดูสิเออเขายังไม่เขายังไม่เปิดครับ <laughs> มาดูต้นนะ
แล้วขึ้น ขึ้น มาที่ไหนวะจะได้ลูก ไม่นั่งเหรอ
อ๋อยายดาไปไหนล่ะ
สั่งเพิ่ม
ฮะ
ไปสั่งเพิ่ม
เจ้าของสวนน่ารัก
ขอสวงรีสั่งเพิ่ม
เอาพวงพวง จักโลเลยนี่ มาไหนไหนมา มานั่งสวยมานั่งไงเขาตายให้
นะ
มาเดี๋ยวนะ มานี่แล้ว
กิน มันกินมันไก่เลย
ไอ้เห็นไอ้อันนี้เด้อ
ยังไง
ยายยายยาย
บ้านสระโพธิ์ โอ้ถ่ายเลย โอ้ถ่าย โอ้คนหลายเลย
บ่มีหมองยืดจ้ะ
โอ้คนหลายคนหลาย
อ๋อนี่ไงพันนี้
อู้ได้แล้วได้แล้วอู้ เยอะมาก ปุ๊บ
ผมไปแล้วนะครับ
โอ้
ไม่แย่งหรอก
ชิมต้นนี้เบิ่งนี้เอามาให้ชิมหน่อย เอาหน่อยสิแม่ลูกละต้นนี้มันแก่ก่อน
ต้องยิบมันหน่อยหนึ่งเด็ก
เดี๋ยวให้คุณงานไปทุกคนเด้อ แม่ แค่นี้ตายเลยเด้อ กินน้ำ
ซื้อน้ำซื้อน้ำไว้น้ำซื้อน้ำไว้น้ำ จิ้มได้ไหมครับ
จิ้มได้
จิ้มได้ก่อนโอ้จิ้มด้วย
เรียกคนเดียวเดี๋ยวไม่ไปถาม
อ่ะถ่ายเลยถ่ายเลย
กล้องมา
จ้าค่ะ
ต้นหนึ่งก็หวานเนี่ย ขมอ่ะ
หิวหิวข้าวปุ้นไหมหิวข้าวปุ้นไหมพุ่นเขามีข้าวปุ้นให้เยอะ ข้าวปุ้นไหม พุเดพุเดเพิ่นเฮ็ดอยู่ไอ้
นี่นี่ นี่มันบ่เสีย
ไอ้แซ่บแซ่บตรงเลย แล้วแต่หน่วยมันมีหน่วยฝาดเดี๋ยวมันดิบ
ขมอ่ะ
ไหน ไม่ขมหรอก อืม ริมบ่ ขาซ้ายเดินนะเต็ม
มันจะมีแผ่นหนึ่งนะว่าเหยียบ
ครับ
นั่นแหละ
มันเด้งระวังเด้อ
เหยียบอยู่บนนี้
ต้องน้ำท่วมเลยนะ
หาทาน้ำกินกับประมาณ เขาเขาประกาศกินเขาเที่ยวหน่อยจะบอกว่าเจ็บเลย